นะนะครับคิดสระอิสระอิไม่ใช่นะครับนะครับฮักถึงลาวบ่าวลีโอนะครับ คิดถึงลาวบ่าวลีโอ <laughs> คุณปองศรีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แล้วลุงมงคลก็จะขอลงก่อน นะครับนะจะขอลงก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงนะครับอ่าบัก มาร์กนะครับกระบอกมันแอบชอบเธอนะครับว่า บักมะขามเปียกนะครับนะเออมันขายมะขามอยู่นะครับบักขามนะครับมันขายบักขามนะครับมันขายบักขามเจ้าก่อนนี่นะมันไปแอบเขาขายนะครับเจ้าก่อนนี่ไอ้นี่ไงไอ้นะครับยังในในตอนแรกๆขึ้นไหมเงินมันก็เดินวนสามรอบสี่รอบเลยนะครับเออมันเดินวนสามรอบสี่รอบมันก็ไม่ไม่ร้องไห้นะนะครับมันเดินไปเดินมาก็ เอาบรรยากาศขึ้นมานี่กันแล้วมันเข้าไปนะครับมันก็ร้องไห้งากงากงากนะครับนะก็สงสัยอยู่นะสงสัยอยู่นะครับเนี่ยไอ้คนนี้แหละนะครับสงสัยอยู่ตอนแรกๆนะครับนะโอ้ยนะครับพอสมบัติเราสงสัยจำเลยนะครับนะโอ้ยบอกว่ามาเดินสามรอบสี่รอบนะครับนะเดินรอบนะน้องชมพู่นะครับส่องนะครับเดินไม่ร้องไห้นะครับขึ้นมาเจอนะครับผ่านไปเป็นสิบนาทีนะครับนะพอนักข่าวเขาใกล้ขึ้นมาถึงนะครับนะครับมันอะไรกันเดินมองดูนะมันค่อยๆเดินไปนะครับแล้วค่อยๆย่อเข่านะครับอ่ารอจังหวะก่อนนะมันก็ยกผมแต่งหน้ากับแต่งหมวกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วมันก็อันนี้ ก็มีคนพาไปทางนู้นทางนี้นะครับไอ้เจ้าหน้าที่ว่าสองว่าแปดก็แปดคือค่าคือค่าของมันนะเออนะครับน่าสงสัยอยู่น่าสงสัยอยู่น่าสงสัยอยู่นะนะครับตอนนี้รักกันดีเหลือเกินนะครับบ๊ายบายครับลุงมงคลขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะครับแม่วิไลวังมนธรรมวงศานะครับแม่ใหญ่ช่องลุงมงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคล Channel นะครับโอ้สวัสดีครับไซฟุตดี Channel นะครับว่า อิ้วนะครับนะนะครับท่านประธานรถนะครับอู้ นะครับนะโทรมาหาตั้งเยอะแยะไม่ได้รับสายเลยนะครับสงสัยจะหน้างิ้วหน้างอนะครับนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับพรุ่งนี้นะครับ ประมาณสิบโมงเช้านะครับนะนะครับเงียนหลายวันแล้วนะครับนะพรุ่งนี้นะครับขอเบิ้ลเลยนะร้องเพลงวันเกิดในแม่วิไลก่อนนะครับนะ เอาแม่วิไลเกิดวันนี้เหรอครับเนี่ย นะครับนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday นะครับแม่วิไล นะครับนะเออขอให้แม่วิไลจงมีความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่การงานนะครับนะในหน้าที่การงานต่างๆนานาและครอบครัวทุกๆคนเลยนะนะครับนะเออก็คือนะครับแม่วิไลก็ก็ถือว่าเอ่อพ่อแม่วิไลกับพ่อวังมนนะครับก็เป็นก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า หัวหน้าครอบครัวนะครับนะที่นำพาความเจริญนะครับนำพาความสุขนะครับมาสู่ลูกๆนะครับเอ่อเอ่อนำพาความเจริญมาสู่ลูกนะครับหลังจาก ระหกระเหินนะครับ ระหกระเหินเล่ร่อนนะครับจากสปป.ลาวนะครับก็ไปทำงานนะครับหนีย้ายไปอยู่ที่อเมริกานะครับจนได้รับความเจริญก็เพราะนะครับ เขาเรียกว่าความขยันนะครับความขยันนะครับความขยันของทั้ง ของทั้งสองท่านนะครับนะทั้งแม่วิไลและพ่อวังมนนะครับ นะครับก็ความขยันหมั่นเพียรเก็บเล็กผสมน้อยนะครับจนเดี๋ยวนี้นะครับก็มีรถนะครับโอ้รถหัวลากนะครับรถหัวลากรถฝรั่งอ่ะหัวยาวหน่อยเอ็ม เอ็มเอ็มเนี่ยมันหักพวงมาลัยอย่างนี้ฝรั่งมันตัวใหญ่พวงมาลัยมันเท่าสุ่มไก่เนี่ยนะครับนะเออไม่ได้เหมือนประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยนะครับคนไทยมันตัวเล็กมันต้องทำนะครับพวงมาลัยเล็กๆนะครับรถฝรั่งนะครับพวงมาลัยอย่างนี้นะครับเอ็ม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 มันเลี้ยวทีหนึ่งนะครับนะสาวกันมานะครับนะ นั่นนะครับนะจนทุกวันนี้นะครับลูกหลานตานเต้านะครับก็พลอยได้รับความเจริญนะครับอยู่ดีมีสุขกันนะครับนี่นะครับก็แม่วิไลก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะครับก็คือนะครับเขาเรียกว่าความขยันนะครับนะเก็บหอมรอมริบนะครับเก็บหอมรอมริบนะครับขนาดแม่วิไลรวยขนาดนั้นแม่วิไลนะครับยังอันนี้เลยครับเขาเรียกอะไรนะนะครับยังซ่อมโมงเลยนะครับนะซ่อมโมงนะครับนาฬิกานะครับนะรวยขนาดนี้แม่วิไลขี้เหนียวน่าดูนะครับว้า อิ้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคล ชาแนลนะครับก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ